สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมบรรยากาศหนองหารนะครับผม กับวิถีชีวิต ที่ยังต้อง ดำเนินต่อไปนะครับผมก็วันนี้ เรือนักท่องเที่ยวนะครับผมที่จะพานักท่องเที่ยวไปที่ดอนสวรรค์นะครับผม ก็ เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมนะครับผม ครับผมก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับผมที่ เรือจอดอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมตอนนี้ ในส่วนของนักท่องเที่ยวก็กำลังจะใส่ร่มนะครับผมใส่เสื้อชูชีพนะครับผมเนาะ ผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนชมนะครับผม ฟังเสียงนกไปด้วยนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศก็จะมี อากาศก็ ถึงจะแดดแต่ก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับ ชมบรรยากาศ ต้นตาลนะครับผมมีนกนางแอ่นนะครับผมบินฉวัดเฉวียนไปมานะครับผม เดี๋ยว ภาพบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนได้ชมนะครับ นี่นะครับผมต้นตาลนะครับผม ก็ อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะครับผมก็อาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับผม โอเคครับผมเรือพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาชม นักท่องเที่ยวก็ ทยอยลงเรือแล้วนะครับผมนี่ครับผม ให้เพื่อนชมใกล้ๆนะครับผม นี่ครับผม เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมของพี่น้อง คนเรือนะครับผมจังหวัด สกลนครนะครับผม ไปแล้วครับผม เดี๋ยว ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ2ท่านนะครับผม ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมจุดมุ่งหมายก็คือดอนสวรรค์นั่นเองนะครับผม ไปแล้วครับผม let's go ครับผมอาจจะสั่นมั่งนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย ไปแล้วครับผม ครับผมถึงจุดหมายปลอดภัยครับผม ก็ จะมีอีกหนึ่งลำนะครับผมรอเข้า เรียกว่าเข้าคิวรอนะครับผมนี่นะครับผม ลำหนึ่งนะครับผม เตรียมตัวแล้วครับ หลักกำลังล้นเหลือนะครับผม ทีมเรือของเรา ครับผมก็เข้าจอดเทียบท่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอนักท่องเที่ยวนะครับผม ครับผมก็ รอนักท่องเที่ยวนะครับผม ที่จะ ไปเที่ยวที่เกาะดอนสวรรค์นะครับสำหรับ ผมก็วันนี้กับ หนองหารวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ